เป็นเอสเพรสโซ่เย็นกันนะคะสำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ใช้เป็น สองช็อตนะคะ เราก็มาใส่กาแฟได้เลยค่ะ พอได้กาแฟมาแล้วนะคะ เหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะคะ ก็คือพยายามไล่ระดับของกาแฟให้เขาเสมอกันแถมด้วยน้ำหนักของเราที่สบายๆเหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างพยายามเน้นให้ตัวเราทำงานได้สบายที่สุดนะคะ เราต้องการน้ำกาแฟเอสเพรสโซ่เย็นนะคะ ที่สี่ออนซ์ก็นมผสมออนซ์ครึ่งนะคะ แล้วเราก็หย่อนลงไปเลยค่ะ พอเราได้กาแฟแล้วเราก็มาเลยค่ะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ เอาช้อนคนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ตักน้ำแข็งใส่ เราตักน้ำแข็งใส่ให้เกือบเต็มแก้วนะคะ พอเกือบเต็มแก้วแล้วเนี่ย คนอีกทีหนึ่ง การคนรอบสองนี้นะคะ เป็นการคนเพื่อให้น้ำแข็งกับน้ำอะค่ะเขาเข้ากัน เสร็จแล้วก็ปิดฝาเสิร์ฟได้นะคะ เรียบร้อยแล้วเป็นเอสเพรสโซ่เย็นที่ชงง่ายๆ เห็นไหมคะว่าพอเรามีนมผสมแค่นั้นเองค่ะ ทุกอย่างก็คือง่ายเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรหวานปกตินะคะ ก็เอสเพรสโซ่เย็นได้เรียบร้อยแล้วค่ะ